โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแอป MuMu หลายจอนั่นเองนะฮะ แล้วก็สอนใส่มาโครสอนใส่คีย์บอร์ดด้วยนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับทุกคน อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนต้องมีแอป MuMu ก่อนเลย แล้วก็อย่างที่สองทุกคนต้องเห็นนี่ MuMu Multiplayer สิบสองผมขออนุญาตเบลอไว้นะ รหัสพวกนี้ ก่อนที่ทุกคนจะทำนะครับ ทุกคนต้องแบบว่าเซตมาโครเซตต่างๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตให้ดูก่อนเผื่อทุกคนแบบไม่ไม่รู้ นี่ครับเดี๋ยวเข้าแอปก่อน อ่ะ นี่ก่อนแรกอย่างแรกทุกคนต้องเข้า Roblox ก่อนนะฮะ นี่มันจะเป็นปุ่มอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวทุกคนไปเอาพวกปุ่มพวกมาโครจาก Discord คุณฟิวได้เลยนะ นี่ ครับ Discord คุณฟิวเดี๋ยวผมทิ้งช่อง YouTube เขาไว้ให้นะ คนต้องเข้าเกมก่อน อ่ะ อย่างแรกแบบ นี่เลยนะ การตั้งมาโคร ตั้งคีย์บอร์ดก็ง่ายๆครับ กดตรงนี้นะครับ คีย์บอร์ดปุ๊บ แล้วเรากดตรงนี้ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ import local import นะ ก็กดตรงที่แบบว่าคีย์บอร์ดที่เราโหลดมามันอยู่ตรงไหน สมมติผมกดตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ ปุ๊บเนี่ยผมใส่มาแล้วมันก็เลยขึ้นมาไม่ได้ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ส่วนมาโครเราจะทำยังไง มาโครเราต้องกดตรงนี้นะ operator นี่ แล้วเราก็กด import เข้ามาอีกเหมือนเดิม เราเข้า import เหมือนเดิม แล้วเราก็เอาไฟล์มาโครมาใส่นะครับ ก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดตั้งค่าก่อนว่าตรงนี้มันถูกหรือเปล่า ต้องตั้งตามนี้ให้หมดเลยนะ แล้วเรากด save setting ได้เลย มันก็มันก็มีแค่นี้แหละครับ อ่ะ ส่วนทำสองจอ ถ้าทำสองจอนะครับทุกคน เราต้องปิดแอปไปก่อน ต้องปิดแอปตัวหลักที่เราจะทำไปก่อน ทำมาโครไปก่อน นี่ จะปิดตัวนี้ไปนะ ปึ๊บ เราก็จะเลือกมากดติ๊ก ติ๊กถูกตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นไอ้แท็บข้างล่างขึ้นมา เราก็จะมากดไอ้ตรง copy นะปึ๊บ แล้วเราก็กด เลขสามนะ กดเลขสามกด เราจะใส่ไปกี่จอที่เรามี แล้วก็ใส่จำนวนเลขไปนะ ผมจะสร้างสามจอปุ๊บ แล้วผมก็จะกด สร้างขึ้นตรงนี้นะ ถ้า ถ้าเราจะเข้าไอตัวไก่นะ เราต้องไปกดออกรหัสทุกตัวก่อนนะครับทุกคน เพราะแบบว่า มันจะซ้ำกับรหัสตัวแรกของเรา เนาะแล้วจากนั้นเราก็กดมาโครได้รัวๆเลย ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ